ในป่าที่แสงแดดส่องถึงสุนัขจิ้งจอกอยู่ข้างๆดารากอวาง และคานยีราฟ โดยมีตะกร้าผลไม้วางอยู่ใกล้ๆ เขาประกาศ ฉันคิดว่าเราควรแบ่งผลไม้ตามขนาดของเรา ยิ่งคุณตัวใหญ่คุณก็จะได้มากเท่านั้น เธอส่ายหัวเบาๆขมวดคิ้วขณะที่พิจารณาสถานการณ์ เพื่อนของเขายืนอยู่ใกล้ๆดวงตาของเขาสะท้อนให้เห็นป่าที่แสงแดดส่องถึง เธอพูดอย่างใจเย็น ดูไม่ค่อยยุติธรรมเลยนะ ตัวเล็กๆก็ต้องการพลังงานเท่ากับตัวใหญ่ ถ้าเราแบ่งผลไม้ตามขนาดบางคนอาจจะไม่ได้พลังงานเพียงพอ เคนพยักหน้าเห็นด้วยดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล แสงแดดส่องผ่านใบไม้ในขณะที่เพื่อนทั้งสามคนมารวมตัวกันสีหน้าเคร่งขรึม เธอเสนอว่าถ้าเราแบ่งผลไม้กันเท่าๆกันล่ะ ด้วยวิธีนี้ทุกคนจะได้รับผลไม้เท่ากันไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม เขาพูดว่าคุณพูดถูก ความคิดของฉันไม่ยุติธรรมเลย ฉันขอโทษ เพื่อนของเขายิ้มอย่างอบอุ่นให้เธอแสงแดดทำให้ป่าโล่งเป็นสีทอง เธอแบ่งผลไม้ที่เก็บเกี่ยวได้เป็นสามส่วน กลิ่นหอมหวานที่อบอวลไปในอากาศ เขายิ้มอย่างปลอบโยน ไม่เป็นไร เราทุกคนต่างก็ทำผิดพลาดกันบ้างในบางครั้ง สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเหล่านั้น เธอแบ่งให้ นี่ไง ในที่สุดเธอก็นำส่วนสุดท้ายไปให้เขา และนี่คือส่วนของคุณ ในป่าที่โล่งเพื่อนทั้งสามคนแบ่งปันความหวานของผลไม้และมิตรภาพ จิกประกาศว่าดีกว่ามากเพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งการแบ่งปัน การแบ่งปันอย่างยุติธรรมทำให้ผลมีรสชาติที่หวานยิ่งขึ้น เขาอุทานดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความสุข